ดร.กาญจนา เปรมภิรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2526 ถึง 2528 ปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2545 ปริญญาเอก ศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2556 รางวัลและเกียรติยศที่ได้รับ โล่เชิดชูเกียรติพร้อมเกียรติบัตร ข้าราชการตัวอย่างในการครองตน ครองคน ครองงาน ประจำปี 2545 จากกระทรวงศึกษาธิการ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี พร้อมเกียรติบัตร ประจำปี 2556 จากครุสภา โล่เชิดชูเกียรติ MOE Awards ประเภทบุคคล ปี 2557 2558 และปี 2559 จากกระทรวงศึกษาธิการ โล่ยกย่องเชิดชูเกียรติ ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2561 จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เข็มเชิดชูเกียรติ ครุฑทองคำ ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน โล่รางวัลระดับยอดเยี่ยม โครงการคัดเลือกการดำเนินงานที่ส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปี 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่รางวัลเสมาพิทักษ์ จากกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กาญจนา เปรมภิรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ได้ตระหนักเสมอว่าการเป็นผู้บริหารมืออาชีพต้องมีความรู้ในการบริหาร มีเทคนิค รูปแบบใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ในการบริหาร และมีการดำเนินการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ขั้นตอน และหลากหลายตรงกับบริบท สภาพการ เงื่อนไข ข้อจำกัดของงานและองค์กร จึงจะทำให้การบริหารการศึกษาประสบผลสำเร็จได้ โดยได้พัฒนานวัตกรรมการศึกษาจนนำไปสู่ผลสำเร็จได้จริงคือ รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา TMRW&C ส่งเสริมนักเรียนไทยเพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ความเป็นมาและความสำคัญ หลักการสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา TMRW&C เพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดย T ไทย หมายถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย M Mathematics หมายถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มุ่งเน้นการพัฒนาด้าน R Reading หมายถึงการอ่าน W Writing หมายถึงการเขียน และ C Calculation หมายถึงการคิดคำนวณ เป็นกระบวนการพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นของโรงเรียนในสังกัด ภายใต้แนวคิดทฤษฎีระบบอันประกอบด้วย ปัจจัยนำเข้าหรือ Input คือคุณภาพของการพัฒนา ผ่านกระบวนการหรือ Process คือการพัฒนาครูนักเรียนให้มีคุณภาพตามกระบวนการพัฒนา คือ TMRW&C เพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น อันประกอบด้วยพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นภายใต้ 3 กลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การบริหารจัดการที่เป็นเลิศ ที่เน้นกระบวนการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยอาศัยทรัพยากรต่างๆผ่านกระบวนการที่สำคัญ 5 อย่าง คือ การวางแผน การจัดองค์กร การจัดคนเข้าทำงาน การนำ และการควบคุม ส่งผลให้เกิดคุณภาพสูงสุดที่ได้รับการยอมรับ กลยุทธ์ที่ 2 การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นตัวตั้ง โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับผู้เรียน และประโยชน์สูงสุดที่ผู้เรียนควรจะได้รับ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้อย่างตื่นตัว และได้ใช้กระบวนการเรียนรู้ต่างๆ อันจะนำไปสู่การเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง กลยุทธ์ที่ 3 การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยใช้การจูงใจให้บุคคลผู้ปฏิบัติงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติงาน และร่วมรับผิดชอบ เพื่อพัฒนางานให้มีคุณภาพสูงสุด ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคล ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ในลักษณะของการรับรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ตลอดจนการประเมินผลให้ทุกฝ่ายได้สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกัน อันจะนำไปสู่เป้าหมายขององค์กร ซึ่งจะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ หรือ Output คือคุณภาพผู้เรียน วัตถุประสงค์ของรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา TMRW&C เพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ดังนี้ 1. เพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพตามนโยบาย 3 ป เปิดกว้าง ปรับเปลี่ยน ปลอดภัย 2. เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ใช้เป็นแนวทางในการติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด การดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา TMRW&C ส่งเสริมนักเรียนไทยเพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ประกอบด้วยขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ ขั้นที่ 1 สร้างความตระหนัก 1.1 จัดทำแนวปฏิบัติหรือมาตรการในการพัฒนาด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ 1.2 ประกาศนโยบายเป็นวาระสำคัญของเขตพื้นที่และโรงเรียน โดยนำระดับของปัญหาที่ทำให้นักเรียนไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ และไม่สามารถคิดเลขเป็น มาใช้เป็นฐานข้อมูลในการจัดทำนวัตกรรมให้สอดคล้องกับการพัฒนาจำนวน 6 เล่มดังนี้ เล่มที่ 1 อ่านเขียนสระพาสนุก เล่มที่ 2 วรรณยุกต์ผันคำนำทำนอง เล่มที่ 3 สะกดคำคล่องตามมาตรา เล่มที่ 4 จินตนาการพาเขียนหลากหลาย เล่มที่ 5 ลีลาเส้นสายสู่ลายมือสวย และเล่มที่ 6 ปราดเปรื่องด้วยคิดเลขเป็น ขั้นที่ 2 ให้ความรู้ 2.1 จัดทำคู่มือการดำเนินงาน TMRW&C และคู่มือการนิเทศติดตามและประเมินผล 2.2 แจ้งแนวปฏิบัติให้ครูทุกคนรับทราบ และจัดทำ MOU ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากับสถานศึกษาในสังกัด เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น 2.3 จัดประชุมชี้แจงแก่ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ปกครอง ขั้นที่ 3 นำสู่การปฏิบัติ ประกอบด้วย 4 ระยะ ดังนี้ ระยะที่ 1 ทบทวนผลงาน 4 ขั้นตอน 1. การประชุมคณะทำงานประกอบด้วย ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเยี่ยมด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ครูผู้สอนที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ครูต้นแบบ ครูแกนนำ และศึกษานิเทศ เพื่อจัดทำแนวทางการดำเนินงาน TMRW&C ส่งเสริมนักเรียนไทยเพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น 2. ดำเนินการสแกนนักเรียน จัดกลุ่ม จัดระดับ ตลอดจนจัดระบบข้อมูลสารสนเทศนักเรียนตามกลุ่มปัญหาหรือระดับปัญหา 3. จัดทำเครื่องมือแบบประเมิน แบบทดสอบ แบบรายงาน 4. ออกแบบนวัตกรรมและจัดทำนวัตกรรมที่ใช้ในการส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดยนำข้อมูลผลการประเมินการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณของนักเรียน ที่ประเมินโดยใช้เครื่องมือประเมินด้านการอ่าน การเขียนของสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และข้อสอบกลางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สร้างขึ้นโดยครูแกนนำ ขั้นที่ 4 นิเทศติดตาม โรงเรียนในสังกัดนำนวัตกรรมที่ผ่านการหาประสิทธิภาพและปรับปรุงตามข้อเสนอแนะไปใช้พัฒนานักเรียน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 จะดำเนินการนิเทศติดตาม และประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้อย่างเป็นระบบ ตรวจสอบประเมินอย่างต่อเนื่องทุกเดือน และจะทดสอบการอ่านซ้ำอีกครั้งกับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ขั้นที่ 5 สรุปและรายงานผล โรงเรียนในสังกัดสรุปและรายงานผลต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเดือน และร่วมดำเนินการเผยแพร่ผลการพัฒนาต่อสาธารณชน ตามระยะเวลาที่สถานศึกษาเห็นสมควรหรือเหมาะสม ผลจากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา TMRW&C ส่งเสริมนักเรียนไทยเพื่อการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ในรอบปีการศึกษา 2563 สรุปได้ดังนี้
ด้านคุณภาพนักเรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 คะแนนเฉลี่ยรวม 73.26 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 48.25 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันมหกรรมวิชาการ และศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับชาติ จำนวน 139 กิจกรรม นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ ด้านคุณภาพครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับชาติ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ด้านคุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับชาติ